สวัสดีค่
ครับท่านผู้
สวัสดีค่
ะ
ชม
ะ
วันนี้นะคะ เปลี่ยนจากรีวิวเสื้อเป็นรีวิวกางเกงบ้าง อันนี้เป็นงานที่ถูกได้เยอะนะคะ แล้วก็ใส่ได้ทุกฤดู กางเกงสเวตเตอร์จ็อกกิ้งหรือว่ากางเกงจ็อกกิ้งนั่นเองนะคะ
มันจะเป็นกางเกงแนวผ้ายืด
ใช่
ผ้าแบบว่าเอวยืดอ่ะ มันใส่ได้เกือบเขาเรียกมันคล้ายๆ free size อ่ะ
ใช่ free size แล้วก็ใส่ได้ทุกเพศ ให้ดูความขาวก่อน
ใส่
นี่ ขาวมาก
วิ่งจ็อกกิ้ง แบรนด์ก็ราคามากครับเหมือนเดิม Uniqlo
ใส่จ็อกกิ้งนะคะ ใส่เที่ยวก็ได้นะ
ใส่แฟชั่นก็ได้
เพราะเดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน
แบบฮิปสเตอร์
นี่ ใส่กับผ้าใบอย่างเงี้ย เท่
แบรนด์เพียบเลยนะ
มันจะไม่ใช่ใส่ออกกำลังกายอย่างเดียวนะ เราสามารถแบบใส่อย่างเงี้ยออกจากบ้านได้เลย แล้วก็ไปวิ่งแล้วก็ไปเที่ยวต่อได้
ไปเที่ยวไหน
ใส่กับพวกเสื้อกันหนาวเสื้อสเวตเตอร์ก็ได้
เท่มากเลย
เนี่ย Uniqlo อ่ะ
แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะมีแบบว่าที่บุแล้วไม่บุมาด้วยนะ ปนกันมานะ
สีมันก็จะพื้นๆแนวแบบว่า เขาเรียกมินิมอล
ใช่ สีเรียบๆอะค่ะ
สีพื้นๆเรียบๆไม่ค่อย
ตัวนี้เราไม่ค่อยทำรีวิวแต่ว่า
ลายอะไรเยอะแยะ
ขายด
ขายดี เพราะว่าถูกนะคะ
ี
ใส่
นี่ป้ายห้อย
อยู่บ้าน เดินในบ้านดูทีวีอะไรอย่างนี้ก็ได้หมด
ใส่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
เป็นแนว
มาใส่ได้ทุกโอกาสเลย
ใส่ไปเดินตลาดนัดยังได้
ใช่ เท่ นี่
มันเป็นสี เป็นเอวยืดแต่เป็นสี
มันจะเป็นแบบว่า
กางเกงสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะ
เอวยืด
มิโคร
เราเข้าห้องน้ำ
ลาคลอส
ลาคอส
ตาคอ ตาคอ แบรนด์ค่อนข้างเยอะใครชอบแบรนด์ก็จัดไปเนี่ย หยิบมาก็ Uniqlo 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 สีก็ไม่มีอะไรมากสีพื้นๆส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ จะไม่เน้นสีสันนะ
จะเน้นเรียบ
ใช่ กางเกงจ็อกกิ้งเนี่ยจะไม่เน้นสีสัน
จะเป็นสีแบบ
มันจะเป็นแบบว่าแนวเรียบๆเนาะ
โทนอย่างเงี้ยโทนสีเทา
แหมไม่เน้นสีสัน
เนี่ย Uniqlo Uniqlo รัว
สีเขียวมาเลยจ้ะ
สีจะพื้นจะไม่ลายมากอันนี้
ๆนี่ตัวนี้สวย
เทาเทาเข้ม
นี่เป็นโซ่
นี่สวยสีเข้ม
กรม
เทาเทาเข้มดำมีลายทาง
เข้ม
อันนี้ก็แบรนด์
บ้างเล็กน้อยนะ
เนี่ย
ของผู้หญิง
ป้ายอย่างนั้นเลย
ลายติดมานิดหน่อย
อันนี้ก็แบรนด์
มันมีบ้างสีสันแต่มันก็ไม่ฉูดฉาดเนาะ
ใส่ได้แบบว่า ทุกเพศทุกวัยแล้วก็แบบ
สวยดูสิ
คนที่อวบๆหน่อยก็ใส่ได้
ดูทรง เอวยืด ขายง่ายไม่ต้องวัดไซส์อะไรมาก
ลงราวเดียวกันได้เลย
เอาไปขายนะ
ตัวละร้อยตัวละร้อย
ไปขายไม่ต้องวัดไซส์อะไรให้ปวดหัวเป็นเอวยืด
ใส่ได้สบาย
เจมยิ้มอะไร ผ้าสวยใช่ไหมเห็น
เราจะลองสีสวยมาก
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยดูป้ายเลยครับ
ขายดีแน่นอนเพราะว่า วัยรุ่นจะชอบซื้อนะคะอย่างนี้
ใช่ครับใส่กันเต็ม
ตอนนี้ก็ลองแบบมิกใส่สเวตเตอร์แล้ว
เนี่ยแถบก็มีไง
อย่างเด็กๆที่โกดังเงี้ยก็ใส่ทำงานกันก็สบายเนาะ
สบายครับสบาย
ใส่สบาย ยืดหยุ่น
ยืนไม่กลัวเป้าแตก
ไม่ต้องกลัวเป้าแตกเลยมันยืดหยุ่นนะคะ
ไอยูนินี้ก็
เนี่ย มีไปยันไซส์ใหญ่เลยนะ
Uniqlo เด้อ เอออีกแล้ว เป็นอะไร
Uniqlo เด้อเด้อ
นี่ก็ Uniqlo นะจ๊ะ
ทำไมต้องพูดเด้อ
แฟนเยอะครับใครชอบ Uniqlo เนี่ยจัดไปรัวๆ
ไม่ใช่ของน่ารัก
โชว์แบรนด์กันรัวๆ
ดูงาน
ก็จะ
มันเยอะนะ
ออกเป็น Uniqlo นะเพราะว่า Uniqlo เขาก็จะดังนะเรื่องพวกกางเกงแบบกางเกงจ็อกกิ้งนะ
พวกเสื้อผ้าสีโทนแบบว่าเรียบร้อยUniqlo
โทนเรียบๆ
ทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่
คละไซส์มาเรียกได้ว่า free size กระสอบนี้นะคะ
Freedom
นอนสบายใจด
นี่ Uniqlo
ี
เยอะ
แล้วก็ได้จำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยถ้าเป็น Uniqlo นะเขาก็จะมีติดผ้าบุบุแบบนี้มาด้วยนะนี่ แต่ว่าใส่แล้วก็ไม่ร้อนนะคะใส่ได้
โอ้ยมีติดสีสันมาบ้าง
สวยเลยนะ
สบาย
สีแป๊ดๆก็มีติดสกรีน
เหมือนที่ลูกค้าเห็นส่วนใหญ่จะออกเป็นงานแบบสีพื้นเนาะสีเรียบแบบสีเดียวอะ่ะ
สีเรียบ
เพราะกางเกงพวกนี้ยิ่งสีเรียบจะยิ่งขายดี
เรียนเราเนี่ย เป็นก้อยแล้วนะ
นี่
อุ๊ยรักสีขาวลาคอส
อันนี้มันข้างหลังนะข้าง
อาดิดาส
ข้างหน้าถูกแล้ว
นี่ Adidas นะ
ลาคอส
ขาวจั๊ว
แต่ว่ามันก็จะมีตำหนิเปื้อนดำนิดหน่อยนะคะตามสไตล์งานมือสองเนาะ
อะไรอันนั้นอะไรอาดิดาสอันนี้
Adidas
Lacoste อันนี้ Fila
สีขาวสวยมากเลยเรา
จัดไป
แบรนด์กีฬา
แบรนด์เยอะ
มีติดด้วย แต่ว่าก็แล้วแต่ลูกด้วยนะจ๊ะลูกค้า
ไหนไปถามว่า
แต่งานก็จะออกเป็นสไตล์นี้นะ
H&M ใช่ไหม
ดูขาวบาง
ไออันเนี้ย
ตัวมันใหญ่
ใช่
ใช่
ไม่เป็น
H&M
งานก็จะออกเป็นสไตล์นี้นะ
งานปัก
แบรนด์รัวๆ
ไซส์
นี่ก็ Uniqlo อีกแล้วอันนี้เป็นของผู้หญิง
แต่ว่ากางเกงมันใส่สบายนะผ้า
ใครชอบแบรนด์จัดไป
ใส่สบายมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่
ที่ขาด
ลองงาน หนาวไปแล้วนะสเวตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยลองเอางานตัวนี้ไป
เอวเล็กกว่านี้โดน
คนใส่โคตรใหญ่
ลงร้านนะคะอีกสักตัวหนึ่งนะ
สีขาวอ่ะเพราะ
ฮึบฮึบ
ฮึบ
กูมีสีขาวตัวนี้ตัวหนึ่งก็ยืนกัน
ขายดีมากเลย
ลายโปร
เพราะผมไม่
นี่ Uniqlo อีกแล้ว สีเรียบๆแบบนี้นะจ๊ะเป็นเอวยืดนะคะลูกค้าแล้วก็ ผ้ามันจะยืดตามตัวนะ
โอ้นี่คือพี่แม็กมากอ่ะ
งานกางเกงจ็อกกิ้งนะมีทั้งขาจ้ำขาปล่อย
เออตัวใหญ่มาก
อาดิดาส
Oversize
มันก็จะ oversize แบบสำหรับแบบ
<laughs> ใหญ่มาก
ดูป้ายนะครับ Adidas ดอกด้วยวินเทจด้วยนะจ๊ะ
Oversize สำหรับคนไซส์ใหญ่นะ
ดูแถบนะ สีสันมาเต็ม
นี่
เขียวขี้ม้า
เขียวขี้ม้าเนาะที่บอกไปมันก็จะมีทั้ง ขาจ้ำแล้วก็ปล่อยนะ อันนี้คือขาปล่อย อันนี้คือขาจ้ำก็ปนปนกันมานะจ๊ะ
ขายง่ายอย่างที่บอกไม่ต้องวัดเอวอะไร เยอะเพราะมันเอวยืดใส่ได้หมด นี่อะไรไนกี้เหรอไนกี้ก็มา
เขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย
ครบทุกแบรนด์เลยเป็นไง
เบ็ตตี้
อันนี้โปโล
ดูป้าย ไนกี้วินเทจด้วย
โปโล
โปโลก็มา
เบตตี้บูธ
ว้าว ตัวนี้น่ารัก
ขาดแบรนด์อะไรเนี่ยตอนนี้ขาดแบรนด์อะไรอะไรยังไม่มา
ขาดแบรนด์เนม แบรนด์เนมไม่มีหรอกเพราะว่าแบรนด์เนมไม่ทำกางเกงรุ่นนี้
เนี่ย GU ก็มา
เนี่ย
อันนี้บุขนด้วยข้างในนะ
บุคคลก็เป็นอีกราคาหนึ่งไปเลย ได้จำนวนตัวเยอะนะคะ แล้วก็ราคาถูกเหมือนเดิมนะ ราคากับรายละเอียดจำนวนตัวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านบนนะจ๊ะลูกค้า นี่ Uniqlo
มีแถบอีกแล้ว
ตอนนี้สินค้าล็อตใหม่พร้อมส่งแล้วนะจ๊ะ จุ๊บปะจุ๊บ
โอ้ยังมีเยอะอยู่เลย
น่ารัก
กรองเพลิน
โอเค Uniqlo
บุขน มีเกงวอร์มติดมาด้วยนะนิดหน่อย
บุขนสีเหลือง
ขนสีเหลือง
สีเหลืองเลย นี่
อันนี้แถบส้ม
แถบ
ที่เปิดมา
แถบแถบแถบ
นี่สีชมพูพาสเทลด้วย
ลูกนี้ที่เปิดมาแทบจะไม่เจอยางตายเลยนะ
พูม่า มาครบทุกแบรนด์เลยเนี่ย
พูม่า
ดิสนีย์
ดิสนีย์ก็มา
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เนาะ
ลายสก๊อต
ก๊อตแบบว่าโทนดำ เงินตัวเยอะมากเยอะมาก
นี้ก็ รีวิวคร่าวๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นงานกางเกงสเวตเตอร์จ็อกกิ้งนะ หรือว่าเป็นกางเกงจ็อกกิ้งนั่นเอง ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะจ๊ะ รายละเอียดกับราคาอยู่ด้านบนกระสอบนี้มันจะเป็น free size นะคะ ลูกค้าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย Nike
แก ป้า
Dry Fit
แกปาจ้ะ
ใส่ได้ชายหญิงเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมาได้เลยนะ ซื้อเยอะก็มีราคาส่งเหมือนเดิม
ราคาไม่แพงด้วยนะคะตัวนี้
ราคาไม่แพงนะคะ
สีเหลือง สีเหลืองมัสตาร์ด
ซื้อ 3ลูกยังไม่ถึงหมื่นเลย
นี่
เดี๋ยว
ดีบอกจ้า สนใจทักมาได้เลยจ้า
นี่อันนี้
โกดังสบsabuyorder นะคะ อันนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะจ๊ะ
อาดิดาส
มันไม่ได้มีแบบว่า สัญลักษณ์แบรนด์ข้างในแต่ว่า ป้ายมันอยู่ข้างใน
ประมาณนี้จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ